โอ้ เออ อิหยังก็
ไอเนื้อโคขุนอ่ะขายได้สองถุงสามถุงอ่ะ
มาย่าง
เออ
โคเนื้อโคขุนย่างเสียบไม้
เออ
เนื้อเสียบไม้โคขุนพลยังครับน่ะบ่
ใช่ เออมันเอาไปย่างอ่ะมันมันหูแล้วไม่ต้องถาม
โอ้ โหแล้วลงอันเพิ่นลงไลน์ไปไอ้ลงอันเพจไปมื้อเช้านี่
เออ
ถ่ายไปให้เบิ่งอย่างดีว่ามีเนื้อโคขุนเสียบไม้เด้อว่าซั่น
เออแต่เขาซื้อเอาแบบปลาหมึกมาใส่นี่มันจะ
เออนั่นล่ะเขาถ่ายไปมื้อเช้านี่ผมถ่ายไปมื้อเช้านี่
ใช่ใช่
โอ้อันนี้เอาตู้ลงมาใหม่อีกตู้หนึงติ
เอามาใหม่อีก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหยังครับเนี่ย
เออปลาหมึกวง
ปลาหมึกวง
ไม่อันนี้ไม่ไม่หมึกวงอันนี้ยัง
อันนี้หมึก หมึกกวงตัง
ทะเลรวมทะรวมมิตรทะเลรวมเนี่ย
หมึกกวงตังอันนี้หมึกกวงตัง
อ่าปลาหมึกวง
อ่ายกยกยกย่อคะแนนยก
อ่าปลาหมึกวง
อ๋อ โอ้ปลาหมึกวงนึกว่าหมกหมึกกวงตัง
เออ หมึกวงติดปีก
หมึกวงติดอีกอ่าเข้าประสันกันแม่ลำพิษ สุดจั่วลูกอืมโอเคพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาย่อตัวนี้ขึ้นเออ
อันนี้ก็คือหมูบด
โซโซโซโอเค โอเคผ่านแนวลง
มาแล้วนะ
มันนี้ก็ยังอีก
อันนี้คือ ไส้หมึกย่างไส้หมึกย่าง
ใส่หมึกย่างพะนาวะโอเคใส่หมึกย่าง
ไส้หมึกย่าง
อ่า โอเคอ่ะ
ไส้หมึกย่างหรือ